แปลไทยโดยเพจ มังงะแสนรัก ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ พ่อฮะ แล้วเจอหมามีแล้วรีบสารภาพรักเลยนะ พ่อคงไม่อยากให้หมามีถูกคนอื่นแย่งไปใช่ไหมะ รู้แล้วเลย ทำไมมาแต่เช้าล่ะเนี่ย พ่อมีอะไรอยากพูดกับหมามีครับ คุยเป็นการส่วนตัว ผมไปหาน้องชายกับน้องสาวก่อนนะ คุณสองคนต่อกันได้เลย เสื้อของคุณ โรคจิต เอ๊ะ โรคจิตเหรอ ในเมื่อเป็นงี้แล้ว ถ้าฉันไม่ทำอะไรหน่อย งั้นคงผิดคำพูดของเธอแล้วล่ะมั้ง คุณ จ้าจ้าลูกๆบอกว่าพวกเราสองคนมีใจให้กัน เธอว่าไงบ้างล่ะ โอหานถิง คุณคิดว่าไงล่ะ หัวหานถิง คุณหมายถึงคุณชอบฉันใช่หรือเปล่า น่าจะไม่ได้ชอบ แต่มันคือความรัก โอหานถิง ทำไมคุณถึงไม่บอกความรู้สึกในใจของคุณกับฉันตรงๆมาเลยล่ะ แต่กลับใช้คำพูดของลูกๆมาหยั่งเชิงฉันซะงั้น คุณต้องการจะยืนยันอะไรกันแน่ เย่จ๋าฉันไม่ได้หยั่งเชิงความคิดอะไรของเธอเลย จริงๆแล้วฉันน่ะ ตามนี้แล้วกันฮั่วอันถิง หยุดใช้ลูกๆมาหยั่งเชิงฉันสักทีเถอะ ผ่านมาตั้งหลายปีแล้วฮั่วอันถิงน่าจะสัญญากับฉันแล้วสิ ฉันไม่อยากอยู่กับคุณ เพราะว่าลูกหรอกนะ ใจฉันเป็นคุณรุกเองทุกครั้งไม่ได้หรอกนะ จ้าจ้าจริงๆแล้ว ฉันอยากบอกเธอว่าฉันรักเธอต่างหากแล้ว จ้าจ้าครั้งนี้ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวังแน่นอน พ่อฮะ สารภาพรักล้มเหลวงั้นเหรอหมามีล่ะ ลูกรัก ช่วยพ่อหน่อยสิ พ่ออยากจะจีบหม่ามี้ของลูกอีกครั้ง หลายวันต่อมา หมามีพวกเราไปทานอาหารข้างนอกกันดีมะ ผมจองร้านอาหารเรียบร้อยแล้วหมามีพวกเราไปกันเถอะฮะ เด็กๆจ๊ะ พวกหนูกำลังมีความลับที่กำลังปิดบังหมามีใช่ไหม หมามีพ่อเตรียมเซอร์ไพรส์ใหญ่ฝุดๆไว้ให้ละ นั่นก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องกังวลจ้ะ ตอนนี้หมามีรู้แค่ว่ามีเซอร์ไพรส์ เจ๊ไม่รู้อะไรว่าเซอร์ไพรส์ที่ว่าคืออะไร ไม่นับว่าเปิดเผยความลับหรอกนะจ๊ะ อีกอย่างพอหมามีรู้ว่ามีเซอร์ไพรส์ ยิ่งรอก่อนก็ไปอีกแน่ คุณหนูเย่เชิญทางนี้ค่ะ ธุรกิจของร้านนี้เป็นไงบ้าง คุณหนูร้านของพวกเราเป็นร้านเปิดใหม่ ดังนั้นธุรกิจอยู่แค่ช่วงกลางๆเท่านั้นเองค่ะ อย่างนี้นี่เอง พวกเธอลองพิจารณาเปลี่ยนพ่อครัวใหม่หน่อยนะ ทำไมล่ะคะ ยังไม่พูดถึงรสชาติแล้วกัน จัดจานแบบเนี้ย รู้สึกว่ามันแย่ไปหน่อยนะ <laughs> มามีลองชิมก่อนสิ ถึงอาจจะไม่ดูไม่นะ มามีลองชิมก่อนสิ ถึงอาจจะดูไม่น่าทานเท่าไหร่ แต่ว่ารสชาติไม่อร่อยตามไปด้วยนี่นะ ได้จ้ะ เด็กๆ มามีรู้จักอาหารที่อร่อยๆเยอะมากๆเลยนะ ครั้งหน้าเดี๋ยวพาลูกๆไปแล้วกัน อะไรกันนะ ว่าหันถิงทำไมถึงอยู่ที่นี่ได้ นี่คือเซอร์ไพรส์ที่ฉันเตรียมให้เธอ ถ้าฉันไม่อยู่แล้วใครจะอยู่กันแล้ว อาหารบนโต๊ะคุณเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าไม่อร่อย แล้วก็ไม่ชอบทานด้วย เปล่าแล้ว จริงๆมันก็อร่อยมากอยู่หรอกนะ จ้าจ้าฉันขอโทษเลย ขอโทษที่เมื่อก่อนฉันเคยทำร้ายเธอ จริงๆพอมาคิดดูตอนนี้ เรื่องที่เราหย่ากันฉันเสียใจมาก ขอบคุณที่ยอมให้พวกเด็กๆมาเจอฉัน เมื่อก่อนฉันไม่จองหองเกินไป เพราะแค่ถูกบังคับให้แต่งงาน ฉันเกลียดเธอ จริงๆแล้วนะ ฉันเคยเจอเธอมานานแล้วล่ะ ตอนนั้นเธอกำลังเล่นชิงช้าที่บ้านตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฉันก็ลืมเธอไม่ลงเลย เมื่อก่อนเธอเป็นคนทำอาหารให้ฉัน ฉันเองก็อยากลงมือทำครัวให้เธอบ้าง แต่ว่าฉันฝึกมานานมาก แต่ก็ยังไม่ดีพอ แต่ว่าฉันรอเธอไม่ไหว ฉันอยากบอกความรู้สึกในใจฉันให้เธอได้รับรู้สักที จ้าจ้าฉัน โทรมาตอนนี้หักเงินซะเลย <laughs> คุณรับโทรศัพท์เถอะ ไม่แน่ว่าเหลียงเฉินอาจจะมีเรื่องด่วนอะไรก็ได้ เหลียงเฉิน ทั้งที่ดีนายควรมีเรื่องสำคัญจริงๆนะ ท่านประธานครับ ตอนนี้ผู้เจืองกำลังพยายามจัดการกับผู้ซื้ออย่างสุดกำลัง ตอนเนี้ย กรุ๊ปได้รับความเสียหายอย่างหนัก มูลค่านับไม่ถ้วนเชียวละครับ